สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาแนะนำ วิธีการแปลงไฟล์ PDF ครับ โดยจะแปลงจาก PDF ไปเป็นไฟล์ Microsoft Word นะครับผม เชื่อว่าเป็นปัญหาของ คนส่วนใหญ่นะครับในการที่จะแก้ไขไฟล์ PDF หรือว่าจะ คัดลอกข้อความจาก PDF ไปใส่ใน Office Word นะครับ ครับในไฟล์ตัวอย่างผมเป็นไฟล์ประกาศเกี่ยวกับ ไวรัสโควิดนะครับผม ก็ เปิดขึ้นมาแล้วครับผมเปิดไฟล์มาแล้ว ตัวนี้จะใช้การแปลงไฟล์โดยโปรแกรม Adobe Acrobat Pro นะครับ สำหรับ ใครที่ไม่มีโปรแกรมนี้เดี๋ยวผมจะ ทิ้งคลิป แนะนำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งโปรแกรมไว้ต่างหากนะครับ คลิปนี้จะเป็นวิธีใช้งานโปรแกรมอย่างเดียวนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผม ขั้นแรกนะครับให้เราทำการเปิดไฟล์ PDF ที่ต้องการแปลงขึ้นมานะครับซึ่งผมเปิดมาแล้ว จากนั้นครับไปที่เมนู ไฟล์นะครับไปที่เมนูไฟล์ จากนั้นเลือกที่ Export Export to นะครับผม จากนั้นให้ไปที่ Microsoft Word ครับ เลือกเป็น Word Document นะครับ หรือถ้า ใครนะครับมีโปรแกรม Word ที่แบบ เป็นเวอร์ชันเก่าหน่อยนะครับผมก็ให้เลือกเป็น Word 97 ถึง 2003 นะครับ กรณีนี้ผมจะเลือกเป็น Word Document นะครับผม จากนั้นครับ โปรแกรมจะให้เราเลือกตำแหน่งที่จะบันทึกไฟล์นะครับ ผมเอาไว้ในโฟลเดอร์นี้เลยนะครับ กดที่ Save ครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับโปรแกรมจะเปิดไฟล์ Office Word ขึ้นมา สังเกตนะครับว่ามีสระหรือว่าวรรณยุกต์บางตัวที่ตกหล่นไปนะครับ ก็คือผมบอกก่อนเลยว่ามันได้ไม่ 100% นะมันไม่สมบูรณ์ 100% แต่มันก็เกือบ 100% นะครับแบบ 99% เลยผมว่านะ ก็ดีกว่าคุณมานั่งพิมพ์ใหม่ทั้งหมดตรงไหมครับ เนี่ยก็จะมีแบบไม้เอกอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้หรือว่าเว้นวรรคอะไรเงี้ยครับที่มันเพี้ยนนะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือแบบ สมบูรณ์ครับส่วนใหญ่ นะครับเกือบ 100% นะครับใช้คำว่าเกือบ 100% ได้เลย ไฟล์ Word นี้คุณสามารถแก้ไขนะครับแก้ไขได้ นะครับ อะไรเองได้หมดเลยนะครับ เพิ่มขนาดอย่างเงี้ยได้หมดนะครับผมแก้ไขได้ โอเค เดี๋ยวผมมีอีกไฟล์หนึ่งนะครับ ทดสอบให้ดูนะครับ เป็นไฟล์นี้ครับ เป็นประกาศนะครับสมัคร นะ วิธีการก็เหมือนกันครับ ไปที่เมนูไฟล์นะครับ เลือกที่ Export to จากนั้นไปที่ Microsoft Word นะครับ เลือกที่ Word Document ครับผม โปรแกรมก็จะให้เลือกตำแหน่งที่จะบันทึกไฟล์นะครับ ผมเอาไว้ในโฟลเดอร์นี้แหละ โฟลเดอร์เดียวกัน กด Save โปรแกรมจะทำการแปลงไฟล์ครับ เมื่อเสร็จแล้วเขาจะเปิดโปรแกรม Word ขึ้นมาให้นะครับ สังเกตนะครับ โอ้อันนี้แบบ เกือบ 100%จริงๆครับเนี่ย มีตกไปนิดเดียวนะครับ ตรงคำว่าเรื้อรังนะครับ แต่อย่างอื่นก็เกือบสมบูรณ์เลยครับ ถือว่าเกือบสมบูรณ์ทำได้ดีมากนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ค่อนข้างดีครับ ก็เลยเอามาแนะนำให้ เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ได้รู้จักวิธีแปลงไฟล์นะครับ ครับผมก็ เรียบร้อยครับสำหรับขั้นตอนแปลงไฟล์นะครับ แปลงไฟล์ PDF เป็น Word ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สำหรับ ใครที่ไม่มีโปรแกรมนี้นะครับ ไม่มีโปรแกรม Adobe Acrobat Pro นะ เดี๋ยวจะมีคลิปแนะนำการดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันดูนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ